ไม่เอาไปหรอก
The true clash is upcoming between me and Horizon. The true clash is upcoming between me and Horizon.
เฮ้ย
ถึงเวลาลุย
ขอโทษ
เดี๋ยวทำไมเพื่อนมีอันนี้อ่ะทำไมเพื่อนมีอันนี้อ่ะ
แล้ว
เพื่อนมีอันนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เพื่อนเขาซื้อมาไง
เงินไม่พออ่ะ
เห็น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  เขาซื้อให้เราใช่ไหมเห็นดิ
เฮ้ยโดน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 
First blood.
โอ้ย
Double kill.
เอ อ เฮ้ย
แสดงว่าสั้น
<laughs>
แสดงว่าสั้นจริงๆนะ
เยี่ยมเลย
ตังหมด <laughs> ดูดูสว่างชื่อแสงจ้าวาดแววแล้วตัวก็สว่างด้วยนะ
แสงว่าสั้นเชอแตม
เอ้ย
แล้วก็ ไอลิก ลิกเก็ต ลิกเก็ต
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยสตีถือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็น ไม่เห็นวัวใครวะ ไม่เห็นอะไรแล้วอะไรขยับได้ตรงนั้น
มันอยู่โน่นมันอยู่โน่น เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเลือดจะหมดช่วยด้วย
อะไรเห็นแล้ว
ไปตรงนั้น
แต่ไม่อยากมองนาน
ช่วยด้วยเลือดหมด
ขอบคุณนะ
thank you มันมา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 
จะตายยังจะตายอยู่
เอ้ยมันมา
First blood.
แม่มันยิงแม่มันดูมันหิวเพื่อนมันหิวเพื่อน
Double kill.
เฮ้ย โง่
เออใดๆคือทำไมผมตาบอดเก่งจังเลย
อืม โห
แสงว่าซ่านครับ
ไม่รวยเลยอ่ะ
อ่ะซื้อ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 
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้วอะไร
ก็เนี่ยศัตรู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 
ระวังด้วย
แต่ว่าคุณลิเขตจะไม่โกรธผมแล้วกันนะ
ไปกับสังซ่าดีกว่า
แสงว่าซ่านไปไหนครับ
ตามเราตามไอ้แสงซ่าวาดอยู่เนี่ย
เนี่ยครับคุณเจอกัน ผมว่าฝนหัวแป้ง
เอ้ยเอ้ย
ไม่อะไรอ่ะ
เอ้ย ฮิ วะ
First blood.
เข้ามันนี่
Double
ขอบคุณนะ
มันยิงโอ้
kill.
เฮ้ย
มันล้มแล้วมันล้มแล้ว
Triple kill.
เฮ้ยเฮ้ย
Ace!
อู้
อุ้ยสภาพที่ฝั่งตรงข้ามชนะรอบต่อไป
หูดูเพื่อนด
นี่เทพี
โอ้
ผมควรซื้อปืนอะไรต่อดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยจะมาดูเลย
ผมไม่ได้กลัวตายจนชอบอัพ
เหมือนซื้ออะไรไม่ได้ละ
หมวกไปเลเวลสามสิบหกนะครับ
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น ขึ้นไปข้างบนด้วย
คือปกติผมไม่เห็นหัวครับไม่มีอะไรไม่เห็นหัวมัน
เหมือนมือคนอะบนนั้นอะ เห็นแล้ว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 หนึ่งเห็นแล้วหนึ่งเห็นแล้วหนึ่ง มันมันมา อุ้ยไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนแล้ว
แต่ที่ได้คือคุณลิเทพเขาอยู่ไหนครับ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ฮัลโหลเขาไปไหนกันหมดเนี่ย
มันถึงมันอยู่ตรงนั้นตรงตรง
First blood.
โอ้ย เพื่อนโหดจังเลย มันแอบอยู่นู่นไง
แสงว่าฟ้าน
นั่นนั่น
เจอกัน
Double kill.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้นี้คือเราไม่ได้ยิงโดนอะไรเลยนะครับ
เฮ้ยหลังนั้นก็ล้มหนึ่งอ่ะ
มาขโมยที่คุณดูประตูข้ามเลยนะ
หูดูเพื่อนแบบเพื่อน เพื่อนเก่งมาก
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ซื้ออะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ซื้อปืนไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมล่ะ ตายที่เราเสียงเกมอ่ะเนี่ย
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
หมดเวลา โอ้ ซื้อเสร็จก่อน
ผมเจอผัดศัตรูนะครับผมจะไม่เข้าไปใกล้มัน ผมเจอศัตรูแก้วแสงครับ แสงทองอ่ะ
เฮ้ย
ว้ายผมเจอตัวจริงจริงจริงทำอะไรพี่ยังไง
First blood.
เออ
เผลอไปดึงหัวมัน ผมแค่เผลอไปดึงหัวมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ในบ้าน
อยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านสามอยู่ในบ้านสาม
เป็นไง เปิดโยนเข้าไปดิ
ไม่มีระเบิดอ่ะ
ไม่มี ไม่มีได้ไง นี่ถ้าคนมีโยนระเบิดใส่เลย
Double kill.
คุณนะ โอ้ ยิงดีว่ะ เย่
ไม่คิดว่ามันจะไปรอด
เออ แล้วเราที่โหลดตลอดเลยอะ
ทำไมลิงแค่เจ็บแค่เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
การที่ยิงคนให้หัวจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อะไรอ่ะ
อะไรวะนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
เพื่อเพิ่มขนาดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร มันคืออะไร
มาซ้อมกันใหม่เนี่ย
มันคืออะไร มันก็ยิงนี่หว่า
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้นอืม
มันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ แต่แต่แต่ละคนน่าจะได้ปืนนี้เหมือนกันนะ ไม่ทำไมอ่ะ ต้องยิงคน เหมือนที่เธอเคยยิง ที่มีของตกตามพื้นด้วย
มันกระสุนนะ เฮ้ยปืนปืนปืน
ไม่ได้ยิง
เฮ้ยอ่ะ
การที่ยิงคนแล้วหัวมันดูหล่อขึ้นเรื่อย
เฮ้ยมันมีวงด้วยนี่หว่า มันมีวงนี่หว่า แต่มันไม่มีรถ
ๆอาจจะมีขาเป็นเศษก็ได้
ทุกคนไปเข้าวงกัน
เล่นต่อยอะไรเนี่ย พี่ทำไมไม่ผิดไม่ได้ทำเลยอ่ะ มันไม่ผิดวะ อ๋อเขาปิดเสียงผิด
เฮ้ยเลยเลยเลย เฮ้ยเพื่อนยิงเพื่อนยิง หัวโตก็คือหัวมันจะโตเหรอ
หัวมันจะโตหรือหัวจะโต
ไม่รู้ เครื่องไงวะฮะ อะไรอ่ะอ๋อมันเป็นตัวธรรมดานี่แหละ โอ้ยดีดีอ่ะ
ทำไมอะไรจริง
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยคนมันหลังคาคนหลังคา
ไอ้หัวที่ใหญ่ขึ้น อ่ะ ไอ้หัวที่ใหญ่ขึ้น เฮ้ยหัวที่ใหญ่ขึ้น
หัวใหญ่ เพื่อนล้มเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้ว เฮ้ย
เอาตัวต้องตาย
พี่ โอ้ย
มันหัวมันใหญ่ขึ้นเนี่ย
หัวเราไม่ใหญ่มากนะ
มันไม่อะไร หัวมันสูงมากเลยตอนนี้
เอ้ย อะไรวะ อี ช่วยด้วยโอ้ยดูล้มแล้ว หนูตายแล้วอะ
เกิดใหม่ได้เพื่อน
เงินไปเกิดใหม่ได้เหรอเงินเกิดใหม่ได้โอ้
โอ้ยที่ว่าที่ไหน
ไอ้ แล้วมาเกิดตรงนี้ วิ่งสุดชีวิตก่อนเลย
ขออนุญาตเปลี่ยนที่นะครับเดี๋ยวตุย
โอ้
เนี่ยตุยเยอะ
ยบินคิวตี
หัวหายใหญ่ละ
ไอ้
หัวยังไงอยู่อะเนี่ยป้า
อะไรวะ ตัวอะไรวะ
ป้าหัว
ไอ้ เพิ่งเกิดมาตายแล้ว เพิ่งเกิดมาตายแล้ว
โอ้ ทำไงถึงจะหัวใหญ่ขึ้นได้
เกิดปุ๊บตายปั๊บเหรอ เฮ้ยเห็นคนไหม อะไรวะ ลุงวางไอ้วอล อะไรวะ มันวางไอ้วอล ช่วยด้วย อะไรอะ
ใหญ่อยู่ คือมันตอนใส่หัวใหญ่อยู่นะ เกิดใหม่อ่ะ แต่มันก็เลยเลยนะ
โอ้
มันตายจริง ที่เห็นชุดปลาฉลามด้วยอ่ะ
สงสัยอันนี้น่าจะคนหมดนะไม่น่ามีบอทสักตัว อยู่กับผัวเรือดีกว่า
นี่มันดูสีเจ้าสารตอน
ยิงไม่ได้
ยิงไม่ได้
ไปตรงนั้น
ยิงไอ้หัวไม่ได้
เพื่อนเพื่อนหัวใหญ่มากเลย
ไอ้ยิงไอ้หัวไม่ได้ ไม่ใครยิงผม ปืนปืนผมไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ครับปืนปืนเปลี่ยนเลย เอ๊ะปืน
ฮะ ฮะ
ไอ้ผมเนี่ย
ฮะ ทำไมปืนเขาแรงกว่าเราอ่ะ
ก็มีจะกินปืนเลย โคตรสกีบีดี
เอ้ย
โอ้ไม่ได้ใกล้เลยเว้ย
ว้า
ว่า ตุยไปแล้ว
ไปตรงนั้น
ไม่จะเจอได้ไหม
เฮ้ยแสงฟ้าวัดเวง ไอ้วะตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ไอ้วะตัวอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนเกิดคนเกิด
นั่นเหรอ
หัวใหญ่มากเลย หัวใหญ่
ไม่
อะ
ได้เพราะว่าคือคนข้างๆเธอหนักกว่า หรือมันจะเรียกเพื่อนเราหรือเรียกคือกันแน่เนี่ย